คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถาม ถามได้ทีละคำถาม เมื่อเพื่อนได้คำถามแล้วขออนุญาตเลือกไพ่กับเพื่อนๆนะคะ กับไพ่เสี่ยงทายนะคะ ว้าว Wheel of Fortune ไพ่ตอบเป็น yes ไพ่ตอบดีดีมากนะคะถ้าเกิดใครถามว่าอ่ากำหนดเวลาตอนนี้ดีไหม ทำตอนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดใครถามเรื่องการกำหนดของเวลานะคะ ไพ่ตอบเป็น yes ทำได้ ทำตอนนี้ทำได้เลยนะคะ ส่วนใครจะถามอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับไทม์ไลน์เรื่องเวลา ไพ่ก็ตอบดีหมดละค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Wheel of Fortune ดีมาก ดีเยี่ยมค่ะ คำถาม